สวัสดีค่ะปอผานะคะค่ะวันนี้เราพบกันกับปีโป้เสียบไม้ น่ากินมากๆเลย อันนี้เป็นปีโป้แช่ฟิตเสียบไม้เลยนะคะ จะแบบว่าอร่อยอร่อยขนาดไหน วันนี้เราจะมาบอกรสชาติให้ค่ะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลย มันไม่แข็งแล้วว่า เพิ่งออกจากตู้เย็นเลยนะ แล้วก็มาเสียบไม้ไม่แข็งแล้วอะ เย็นฟันมาก รสชาติอร่อยค่ะ สีขาวอร่อยนะ ปกติป้าพาจะชอบสีแดงมากกว่าค่ะ นี่ลองสีแดง นี่ขนาดไม่แข็งนะ รู้ไหมเย็นฟันมากร้าวไปหมดเลยอะ ตอนเด็กๆไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะ ยังชอบสีขาวอยู่ค่ะ ลองสีม่วงดูเนาะ เป็นรสองุ่นนะคะ กลิ่นไม่โดดมากค่ะ หอม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสีส้ม สีส้มนี่เขาแถมให้แค่อันเดียวนะคะ ทั้งห่อแถมให้แค่อันเดียวค่ะ จะไม่เหมือนส้มนะ มันจะเป็นเหมือน กาโต้ <laughs> กาโต้อะ กาโต้ที่กินเป็นขวดๆอะ กาโต้ส้มอะนะ สีเขียวเราลองยัง สีเขียวยังไม่ลองปะ กินไปกี่อันแล้วอะ อร่อย ปีโป้นี่เขาละลายเร็วเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในหีบห่อไง ตอนที่เราแบบแกะกินมันจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่เนี้ยมันละลายเร็วมาก เขาก็จะมีความเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งอะ กรอบกรอบกรอบ สีแดงเขาให้เยอะสุด เพราะเมื่อก่อนเขาไม่ได้ให้เยอะ เดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าทุกคนชอบกินสีแดง ไม่ฟัน กินแล้วนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะคะ ชอบกินมากตอนเด็กๆอ่ะ มีใครชอบกินบ้างคะ แล้วน้องๆชอบกินสีไหนมากที่สุดคะ โตขึ้นแล้วปาพาเปลี่ยนมาชอบสีขาวแล้วค่ะ อีกอันหนึ่งเอาสีอะไรดี โบชี้กลางนางก้อย สีแดง ทาดา อันนี้แข็ง อันนี้ยังแข็งอยู่เลย ไม่เห็นอะไรใช่ไหมคะ น้องๆไม่ควรเก็บของที่พื้นมากินนะคะ <laughs> อิ่มแล้วว่ากินไม่ไหวแล้วว่าเยอะอะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกินปีโป้แบบนี้นะคะ น้องๆชอบกันหรือเปล่า ASMR ปาปาภาจะมีวันจันทร์อังคารพุธนะคะ 3 วันเนาะแล้วปีใหม่น้องๆไปเที่ยวไหนคะปาปาภาไปเที่ยวปีล็อกค่ะ ปีล็อกกาญจนบุรีอ่ะไม่เคยไปเลยนะ อยากไปมากๆเลย อย่าลืมติดตามนะที่ช่องปาปาภา Channel นะคะปาปาภาจะตามไปถ่ายให้ดูค่ะมีปาปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ